ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม topsy gamer นะครับแล้วก็อยู่กันในเกม Nxb กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาสุ่มตั๋ว rank นะครับผมทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบใบนะก็เหลือไปสองใบไว้รอบหน้านะครับผมสิ่งที่ผมต้องการนะครับก็คือการ์ดใบนี้นะครับเป็น ulti ของรุ่นหนึ่งผมอยากได้มากๆเลยนะฮะเพราะว่า ulti รุ่นหนึ่งผมไม่มีนะขอสักใบก็ยังดีนะจริงๆอ่ะผมอยากจะเปิดตู้สี่ดาวด้วยนะแต่ว่า drop rate มันไม่มี ulti รุ่นหนึ่งเว้ยมันมีแค่เออมานาระผีนะก็เลยแบบว่าดองไว้ก่อนรอไว้ก่อนสำหรับตู้นี้นะครับผมก็เลยแบบเปิดตู้นี้ไปก่อนเพราะว่ามันมี drop rate ของรุ่นหนึ่งด้วยนะครับก็ออกให้ผมหน่อยนะขอละนะครับตามหามาหลายคลิปแล้วสำหรับตั๋วฟรีแบบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันสิบใบแรกกันเลยนะครับดูซิว่ามันจะออกให้ผมไหมในรอบนี้นะครับผมแดงสี่ดาวแดงแดง เริ่มมาก็เริ่มวันๆแล้วนะครับตอนนี้เราไม่ได้ต้องการการ์ดอะไรมากเราแค่ต้องการการ์ด ulti นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ์ดที่มีกันหมดแล้วนะครับผมสำหรับการ์ดพวกนี้นะแต่ว่าถ้าบางใบเราสามารถเอาไป limit break ได้ก็ถือว่าดีนะครับผมโอเคสี่ดาวยังไม่มี ulti ยังไม่มายังไงมีไหมโอ้โหแดงยาวๆไปจังหวะนี้โอเคนะครับเกลือไปนะครับคลิปจะไม่ได้ยาวเลยมากมายนะก็คือหลักๆมาหา ulti รุ่นหนึ่งเนี่ยมันจะออกให้ผมหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับตู้นี้ก็ค่อนข้างเกลืออยู่นะถ้าพูดกันตรงๆนะฮะเพราะว่าผมมองว่าตู้สีดาวดีกว่านะครับแต่ตู้สีดาวดันไม่มี ulti นะฮะไม่มี ulti รุ่นหนึ่งเฉยเลยนะฮะเซ็งจัดนะก็เกลือไปตามระเบียบนะครับ skip ไปรอบนี้ไปเอ้ยเอามี ulti ได้ด้วยเหรอผมยังไม่มีอันเนี่ยนะครับโอเคออกแล้วนะการ์ดทองแต่ว่าเป็น ulti ที่เราไม่ได้ต้องการนะแค่ว่าผมไม่มีเฉยๆนะครับแหม skip ได้ของโอเคอยู่นะไม่ได้แย่นะครับได้ ulti ที่ยังไม่มีถือว่าได้อยู่แต่ส่วนตัวก็ยังหา ulti ของรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งก็ไม่มีเหมือนกันทำไมไม่ออกโอเคไปก็รอบนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะปึ๊บอ่ะสี่ดาวทองการ์ดทองอยู่ไหนสีโอ้ตายตายการ์ดแดงมาเยอะจัดการ์ดทองล่ะโหลไม่มีรอบนี้ไม่น่าจะมีนะครับเหลืออีกหกสิบใบนะครับ skip บ่อยๆก็ไม่น่าดีเท่าไหร่นะครับแดงสีดาวอ่ามาไหมโอ้โหแดงยับยับไปแดงยับยับไปโอ้โหสุดยอดเลยครับเปิดร้อยสามสิบใบนี้ได้ ulti ใบเดียวปะเนี่ยเกลือ rate rate แย่จัดนะถ้างั้นอ่ะนะฮะโอเครุ่นหนึ่งอะมีแล้วเอา ulti ดิ ulti มาหน่อย ulti โอ้โหจานแดงเก้าใบเกลือจืดเกลือเกินอ่ะนะครับโอเค เฮ้ย บั๊กปะเนี่ย สี่ดาวหายไปไหนฮัลโหล การ์ดทองก็ไม่ออกเลยโหล บั๊กเปล่า โอ้โห รอบนี้เกิน แดงสิบใบ ปวดหัวเลยจังหวะนี้นะครับ เฮ้ย โอ้รัวๆล่ะ ดูทรงนะครับ ดวงผมหมดไปกับอะไรเนี่ยนะฮะ การ์ดทองอยู่ไหน ไม่มีนะครับ เหลือยี่สิบใบสุดท้าย แดง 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 โอ้โห สุดยอดเลยครับผม อ่ะ สี่ดาวมาหนึ่งใบนะครับ เกลือกันเละเทะเลยจังหวะนี้นะฮะ เมื่อกี้การ์ดอะไรวะ มองไม่ทันนะฮะ อ่ะ คิลเลอร์บี เอ้ย ไม่ใช่คิลเลอร์บี ไก่ ไก่ ไม่ใช่ไก่ดิ ไอ้นี่ ไอ้ ไอ้ตัวสายสีฟ้ามันชื่ออะไรนะ ผม ผมจำชื่อไม่ได้ละนะครับ ไรคังเงะ เออ ไรคังเงะ นี่ มั่วไปหมดแล้วจังหวะนี้นะครับ เกลือจนเบลอร์นะฮะ เกลือจัดจนหัวสมองเบลอหมดแล้วนะครับ โอ้โห แดง ยับยับไป ใบนี้ออกเยอะมากเลยเนี่ย ไอใบซาสึเกะเนี่ยนะครับ ผมไปทำ limit สามได้ป่าวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปทำ limit สามแม่งเลยนะเนี่ย ไอใบเนี้ยนะครับ เดี๋ยวไปไปดูดิ ผมมีกี่ใบละ มันทำได้นะ เอาจริงๆนะฮะ แต่ว่ามันเปลืองสมุดนะ สำหรับตัวของซาสึเกะเนี่ยนะครับ โอเค ตรงนี้ มีสามใบนะ ขาดอีกสองใบก็ทำ limit สามได้แล้วนะ ไอ้นารูโตะร่างเนี้ยผมทำ limit บวกสามได้แล้วนะ <laughs> คือทำได้แล้วอะนะครับ แต่ว่าผมใส่ใส่ไว้ในคลังนะ คือมีโคตรเยอะอะ มีเกินห้าใบแล้วอะ แต่ทำไปก็เท่านั้นแหละนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมาย ก็ไม่ไม่รู้จะทำทำไมนะครับผม โอเค ก็สรุปรอบนี้ก็ยังไม่ออกให้ผมเลยนะครับ สำหรับ ulti ของตัวละครรุ่นหนึ่งนะ ดวงไม่สมพงษ์กันจริงๆนะ ไม่ว่าจะเปิดตู้ไหนก็ไม่ออกเลยนะครับ เปิดตู้ของมันยังไม่ออกเลยนะ ก็สมควรแล้วล่ะนะครับ Topsy ไม่คู่กับรุ่นหนึ่งผีเลยนะครับผม โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ